ผมมันก็คือจบนั่นแหละ อันนี้เข้าใจนะ อันนี้แอดเข้าใจเลยแหละคำพูดพวกนี้นะ เราเข้าใจในตรงนี้นะครับว่า ในเมื่อเขา อ่า ในเมื่อเขาช่วยเหลือแล้ว เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้สมกับอ่าผู้ใหญ่ อ่าใจดีเขามอบหมาย ให้ทำภารกิจ นะครับ ให้ทำภารกิจของตัวเองนี่แหละ ให้ประสบความสำเร็จ ให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์ตรงนี้ให้ได้ มันต้องใช้ระยะเวลานะครับ เป็นเครื่องพิสูจน์ เราอย่าเพิ่งเหลิงนะครับ อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ อันนี้มันแค่เป็นจุดเริ่มต้นเฉยๆ เป็นขั้นตอนเริ่มแรกเฉยๆ เออ อย่าเพิ่งว่า โอ้ย เราถาวรแล้วเว้ย อย่างไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้พวกนี้ไม่มีคำว่าถาวรนะครับ นะ ไม่มีคำว่าถาวรนะครับ เออ เขาจะถอนหุ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เออ อยู่ที่เขา แล้วอยู่ๆเขาอาจจะหายไปเลยเนี่ย โดยติดต่อไม่ได้เลยก็ได้ เขาทำได้หมดแหละ นะ เขาอยู่ๆเขาหายสาบสูญไปเนี่ย ก็ไม่มีใครเขารู้แล้วว่าเขาคือใคร นะ เพราะต้องรักษา คนที่ ไร้ตัวตนเอาไว้ เพราะคือเขาเป็นคนที่ ใจดีเลยล่ะนะครับ ที่เขาช่วยเหลือก็คือใจดีมากๆ อันนี้เราต้องรักษาจิตใจไว้ให้ให้มากๆด้วย จงรักษาความความที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยนะครับ ให้อยู่ไปนานๆนะครับ เอ่อ ในสิ่งไหนนะครับ ที่มันทำแล้วมันไม่ถูกไม่ควร เราก็ไม่ทำ เอ่อ วางตัวไป ความดูไอ้วางตัวไปแบบสม่ำเสมอ ตอนนี้เราได้รับโอกาส ได้รับโอกาสในสิ่งที่ดีๆ แบบแต่ก่อนนี้ ไม่เคยมี นะ เป็นอิสระทำอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี ทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ดีเนี่ยโอ้ยเขาสนับสนุนหมดแหละ เขาเห็นแล้วนี่ คุณก็สร้างสรรค์ผลงานของคุณไปสิ ช่วยเหลือคนนู้นช่วยเหลือคนนี้คุณก็ทำไป แล้วเขาซื่อสัตย์ นะ ถามเลยเย็นนะเอ่อพูดง่ายๆว่าย้ำคำนี้คำว่าซื่อสัตย์ เอ่อทำให้มันถูกต้องที่สุด นะ เพราะบางทีแอดได้ข่าวนะครับ บางทีก็ไม่ถูกต้อง แต่ไม่รู้ว่าเท็จจริงแค่ไหนนะ อันนี้ไม่รู้นะเออ แต่ที่แน่ๆก็คืออยากจะให้รักษาเอาไว้นะ เพราะว่าโอกาสมันมันไม่มีบ่อยนะครับ ในเมื่อคุณมีโอกาสคุณต้องรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุด แค่นั้นเอง แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ และก็จะยืนอยู่ด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องมีใครรอบข้างด้วยซ้ำไป อาศัยประสบการณ์ อาศัยประสบการณ์ชีวิตตรงนี้น่ะ อ่า เป็น เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้นะครับ อาศัยประสบการณ์ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ แล้วก็เราก็ค่อยๆศึกษาไป ไม่มีใครรู้มาแต่กำเนิดหรอกนะฮะ ไม่มีใครรู้มาแต่กำเนิด เราก็มาเรียนรู้เอาเองทางนั้น อ่า เพราะฉะนั้น เราก็ค่อยเรียนรู้ไปอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราก็เรียนรู้ไปนะอันไหนไม่ดีเราก็ยุติ ก็ยุติไปนะครับเออไม่ไม่กระทำสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งล่อแหลมนะครับสิ่งไม่ดีเราก็ไม่ทำ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเปิดเผย เออเปิดเผยให้ เอฟ ซี เห็นเปิดเผยให้ทุกคนดูว่าเขาก็ทำแบบนี้ทำตัวแบบนี้นะ เอออันติชมได้เออให้ให้แม่แม่ให้ผู้ใหญ่ใจดีมาติชมได้อันไหน อันไหนไม่ดีอันไหนยังไงก็ให้ทำตัวยังไงนะครับติชมได้คนเรามันอยู่ระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อ อ่าอยู่หัวเลี้ยวต่อเขาก็อยากจะ อ่าอยากจะให้เห็นเราเนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าเขาช่วยมาเต็มที่ขนาดนี้เขาก็อยากจะให้เห็นว่า เราเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว นะทำดีที่สุดแล้ว นี่แหละนะครับ เอฟ ซี คุณกาญจนานะครับคุณนงเยานะครับอ่าคุณวัน ดีนะครับเนาะอ่า คุณนราทิพย์นะครับ ก็ให้โอกาสแหละนะครับไม่ใช่ไม่ให้โอกาสให้โอกาสกันอยู่แล้วนะครับนะ ก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจอะนะเออจะให้อ่า คนเราจะมีความคิดเห็นเหมือนเหมือนกันทุกคนก็คงจะอ่าไม่มีหรอกนะครับ จะมีความคิดเห็นหรือมีความเข้าอกเข้าใจกันอ่าเหมือนทุกคนก็คงจะไม่มีหรอกมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเนี่ยถ้าเราอาศัยว่าทำความคุณงามความดีมากกว่า ทำคุณงามความดีเยอะกว่า เราก็เราก็ผ่านได้คิดว่าเราก็ผ่านได้เพราะว่า ดีมากกว่าชั่ว นะเออ ถูกต้องนะครับคุณประกาย เขาเขาอยากจะช่วยนี่แหละนะก็คือคุณงามความดีแล้วก็ช่วยแบบเป็นรูปธรรมอันนี้นะใช่อันนี้ถูกต้องทั้งที่เขาไม่ช่วยก็ได้ เขาแค่มองแล้วไม่แสดงตัวตนเนี่ยมันก็จบแล้วถูกไหม แต่นี่เขาช่วยไงเขาเห็นว่าเออคุณถูกกระทำนะครับคุณก็ต้องรักษาตรงนี้เอาไว้แค่นั้นเองรักษา อ่ารักษาตรงนี้เอาไว้ว่า อ่า ว่าถูกกระทำไม่ใช่เป็นคนกระทำเป็นฝ่ายกระทำนะ เป็นผู้ถูกกระทำเราต้องรักษา ตรงนี้เอาไว้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะหลุดลอยไป เออ สวัสดีครับผมคุณทองหล่อนะครับนะเออ นี่แหละนะครับ เราเราถึงให้ดูไงถึงให้เห็นไงว่าอ่าที่อยู่เนี่ยนะครับมันเป็นยังไง เออแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมด ที่มันผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและทำไมต้องเข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาคุณงามความดีของเราเนี่ยนะที่เราทำเนี่ยให้เราเขาเห็นว่าเออ เรายังถูกกระทำอยู่นะ เรายังไม่พ้นตรงนั้นนะ อ่าเราก็ต้อง รักษาตรงนี้เอาไว้นะครับ นิ่งนะครับนิ่งอ่า เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จแล้วจะต้องผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปให้ได้ก่อนเรายังไม่ถึง เราที่จะลอยตัวได้เลยเรายังไม่พ้นวิกฤตนี้นะจะบอกไว้ได้เลยนะตอนนี้เรายังไม่พ้นวิกฤต เอาจริงๆยังไม่พ้นวิกฤตเพราะฉะนั้นเราต้องทำอ่าวางตัวให้ถูกนะวางตัวให้ดี นะแค่แค่นี้นะครับ เออไม่มีอะไรที่จะ อ่าชี้แจงให้ได้มากกว่านี้เลยล่ะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเอง อ่าอันไหนดีไม่ดีก็ ตึกตองเอาคิดเอานะครับเออเราไม่สามารถจะชี้นำชี้แนะให้ได้มากกว่านี้หรอกนะ ก็เห็นว่า เห็นว่ายืนออกมาได้อยู่จุดนี้แล้วแล้วดีแล้วนะแล้วก็ถูกต้องแล้ว เราก็อยากจะให้รักษาตรงนี้เอาไว้ อย่าไปทำในสิ่งไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรนะแสดง ชัดเจนโปร่งใส เอฟ ซี ให้ทำอะไรก็ทำแบบโปร่งใสนะครับ เออทำแบบโปร่งใสแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้ เอฟ ซี เห็นไม่ใช่ว่ามีข้อกล่าวหามา อ่ามีข้อครหามาอะไรมาเนี่ยเราต้องชี้แจงให้ได้นะ เออเพราะฉะนั้นเราทำถ้าเราทำโปร่งใสทุกอย่างมันจบหมดแล้ว นะ แล้วมันจะเป็นการันตีของตัวเองด้วยว่าเราเป็นคนยังไงเอ่อถ้าเราโปร่งใสเราทำตัวดีทำตามพูดง่ายๆว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆถ้าเราซื่อสัตย์สักอย่างนะถึงมันจะไม่ได้มาก แต่ มันได้ของมันเรื่อยๆ เออได้เรื่อยๆแต่ไม่ได้มากแต่ได้เรื่อยๆ ก็ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานมันก็เลยเข้าตัวตัวนี้นะ <coughs> เข้าหัวข้อนี้ เออเข้าหัวข้อนี้ ถ้าคุณทำอะไรผิดพลาดนะครับคุณหวัง ได้เยอะหวังละโมบโลภมากมันก็จะสิ้นสุดเร็ว นะสิ้นสุดเร็ว ถ้าเขารู้ภายหลังหรือยังไงเนี่ยเขาก็จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเราเอ่อที่ไม่ดีอย่างนี้เขาก็เลิกเลย <coughs> โอ้คนเรามันโตเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วมันรู้วุฒิภาวะมันมีหมดทุกคนแล้วเขาก็เอาอาศัยตรงนี้แหละอันไหนถูกนะ เขายังมองออกเลยว่าไหนสีดำสีขาวเขายังมองได้เลย นะมองตรงนี้ไม่ออกเหรอ <coughs> ดีกับไม่ดีเนี่ยนะ รู้ แต่ถ้ารู้แล้วทำเนี่ยผิด นะ นั่นน่ะอันนั้นน่ะหายนะแหละนะครับคุณประอ่าคุณประกายอันนั้นน่ะคือหายนะ เออ อันนั้นน่ะคือหายนะของตัวเองเขาเรียกว่า อ่า ใช้ระยะสั้นๆ <laughs> นะใช้ระยะสั้นๆนะเขาไม่ได้สนใจระยะยาวไงการลงทุนน่ะนะเขาเรียกว่าลงทุนระยะสั้นต่อไปพักหน้าไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะมืดมนหรือเปล่าหรือยังไงเขาไม่สนสนแต่ว่าปัจจุบันนี้กูโอเคแล้วจบ นะคิดผิดมากเลย เอาจริง อนาคตไม่มองไม่เห็นนะ <coughs> แต่เราก็ต้องสร้าง เราสามารถจะดีไซน์อนาคตเราได้มันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเอง นะ เราดีไซน์อนาคตเราได้นะ ให้จะเป็นไปยังไงถ้าเราทำแบบนี้มันจะได้ผลลัพธ์ยังไงเนี่ย นะเราอย่าเพิ่งไปกินนะ ตะกุมตะกลามนะครับอ่ากินแบบไม่สนใจกินแบบชูชกอย่างเงี้ย <coughs> อยากได้ตรงนู้น ได้คืบก็จะเอาศอกนะครับ ได้แค่นี้ก็จะเอาเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยได้ไม่รู้จักพอ <coughs> เพราะฉะนั้นมันก็นี่แหละนะครับ อืม ก็ไม่แน่อาจจะไปตอนเย็นนะงานวัดนั่นนะครับตอนเย็นเขาจะมีหมอลำอยู่นะ ก็ต้องดูว่ามีพวกเรา อยู่ในนั้นมั่งหรือเปล่าอ่า ก็เราก็ต้องทำไง เราอย่าอย่าไปคิด อ่าสั้นๆนะครับอย่าไปคิดสั้นๆเราต้องคิดระยะยาว นะ ความอดทนนี่สำคัญที่สุดนะ ถ้าคุณอยู่ไปคุณไม่มีความอดทนนี่คุณเรียบร้อยเลยนะจบข่าวเลยนะ จะเข้าอีหลอบเดิมแล้วจะไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับต่อไปก็จะโดนเขากดขี่ เออถ้าคุณย้อนหลังนี่คุณโดนกดขี่แน่นอน กฎกติกาจะเพิ่มมากอีกทวีคูณอ่ะ อ่าถ้าคุณย้อนหลังนะคุณย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณจะโดนกด โดนอ่ากฎระเบียบเพิ่มมากอีกอีกเท่าตัว บอกได้เลยเพิ่มอีกเขาจะตั้งหัวข้อรายละเอียดนี่พูดง่ายๆว่า คุณคือทาส ทาสผู้จะรับใช้ นะครับ เออเขาจะตั้งกฎกติกาขึ้นมาซึ่ง ไม่มีในบทบัญญัติของกรมแรงงานเลย <laughs> เออไม่มีบทบัญญัติของกรมแรงงานที่กำหนดขึ้นมาน่ะในพศ อ่าสองพันห้าร้อยสิบแปดมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ากฎหมายกรมแรงงานนะครับผมนะ <coughs> ใช่ครับผมไม่มีหรอกเออรับรองได้ถ้าคุณย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหกดบานเลย จะไม่ได้กระดิกเหมือนเก่าขนาดเก่ายังหนัก แล้วถ้าใหม่เข้ามานี่จะหนักเพิ่มมากกว่าเดิมอย่าไปอ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะถ้าคุณได้มีโอกาสแล้วคุณต้องทำให้สุดเดินให้ไปให้สุด ก็บอกแล้วไง ตายอย่างเสือ หรือจะอยู่แบบหมา นะก็ว่าอย่างนั้น เออ ใช่ไหมไลน์นี้คุณแดง <laughs> หวานแหววจังนะ อันนี้เสื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเขามาแจกให้เนี่ยฮะ อืม คำโบราณยังใช้ได้อยู่ ใช่ครับผมยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องซื่อสัตย์ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะมีบุญนะอ่าบุญมากคุณก็จะยืดอายุไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันใดบุญ บุญของคุณหมดคุณก็จบ ถ้าบุญคุณหมดคุณก็เรียบร้อยนะครับจบข่าว เออ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับคาดหวังอะไรก็ ก็คาดหวังไม่ได้หรอกถ้าบุญหมดแล้วนะ เออเป็นไปตามยถากรรมบางคนก็ อ่าบุญมีเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ได้ประทังชีวิตไป นะแค่นั้นเองก็จบ แต่ถ้าเรามีบุญเยอะนะครับเราก็จะได้ เสพสุขนะครับ อ่า ใช่ไหมคุณอนง เออ ก็ใช่สิเราออกมาได้แล้วน่ะเรายืนด้วยลำแข้งของเราเองเนี่ยแบบทรนงอ่ะนะ เออเรายิงในศักดิ์ศรีของเราเองมันไม่ผิดหรอก ยิงในศักดิ์ศรีของเราเองมันไม่ผิด นะ เออ ใช่ไหมบุญมีแต่กรรมบัง มันก็ใช่แหละนะครับ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองนะแอดพูดเลยนะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองมากกว่า เพราะว่าการกระทำเนี่ยคนเราเนี่ย อ่าถ้าคุณกระทำแล้ว มันไม่ผิดต่อใคร ไม่ทำไม่ทำความลำบากใจให้คนอื่น อันเนี้ยดีที่สุดนะครับเราก็ต้องดูว่า คนที่เขาสนับสนุนเราเนี่ยเขาจะมองเราไปในทางทิศทางไหนมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะ เออขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา เขาจะมองไปดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ถ้าเราอดทนเราทำในสิ่งดีงามนะครับ ทุกคนเขาเห็นทั้งนั้นแหละไม่มีใครเขาจะมาใส่ร้ายเราได้หรอก อืมเขาใส่ร้ายเราก็ใส่ร้ายเราไม่ได้เพราะว่าเราทำงามความดีแล้วทำอะไรก็โปร่งใสนะโปร่งใสตลอดเวลา ตรวจสอบได้ อย่างเงี้ยง่ายๆเลย เอออย่าไปปกปิดอย่าไปอะไรนะใครจะด่าใครจะว่าก็เรื่องของมันไอ้พวกสัมภเวสีน่ะนะบอกได้เลย มันทำอะไรเราก็ไม่ได้หรอก เมื่อถ้าเราสร้างคุณงามความดีเนี่ย คนเรามันมีสิทธิ์ อ่ากลับตัวกลับใจได้ เอ่อวันใดวันหนึ่งถ้าเรา รอดพ้นจากเรื่องวิกฤตการณ์ต่างๆนะ เราก็จะอยู่ในสังคมที่อย่างสุขสงบนะสุขสบายด้วย เอ่อเพราะการกระทำ สิ่งไหนที่เราจะมีความรับผิดชอบเราก็รับผิดชอบใน ในสิ่งนั้นไปไม่เป็นไร นะแต่เราก็จะยืนไอ้ความดีของเราไว้นะครับรักษา เหมือนเกลือที่รักษาความเค็มนะรักษาเอาไว้มันก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าเราเลวนะครับอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหนะครับนะ เออ แล้วก็ดีได้พักๆนะครับดี พอดีแล้วลืม เอ่อพอคิดว่าลืมตาปากแล้วแล้วกลับว่า เอ่อทำตัวไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็มองเห็นแล้วเขาก็จะถอยกันพอเขาถอยไปแล้วเนี่ย จบสินะชีวิตเราเนี่ยนะครับเออเราก็จะยากลำบากมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองไม่มีใคร support ดีแล้วมีคน support ให้ในชีวิตเนี่ยโอกาสที่จะมีแบบนี้มันน้อยโอกาสที่จะมีคน support ได้แบบนี้มันน้อยในเมื่อเรามีโอกาสเราต้องรักษาเอาไว้ เออต้องรักษาเอาไว้ เออ